จะปรับหรือไม่ปรับจะปรับเล็กปรับใหญ่นายกรัฐมนตรียังไม่บอกชัดเจนนะคะแต่จับสัญญาณจากรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์ก็อาจมีความเป็นไปได้ค่ะขณะที่ช่วงเช้าวันนี้ค่ะก็มีพิธีทำบุญแล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามประเพณีก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เอาฤกษ์เอาชัยรับปีใหม่ไทยด้วยการนำพวงมาลัยดอกไม้ถวายสักการะพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้าก่อนที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะสักการะศาลพระภูมิและศาลตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจากนั้นประกอบพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีหรือเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารได้ประพรมน้ำมนต์พระพุทธมนต์แก่ผู้ที่มาร่วมพิธีซึ่งก่อนที่เจ้าประคุณสมเด็จธงชัยจะเดินทางกลับนั้นได้อวยพรนายกรัฐมนตรีให้อยู่นานๆให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขพร้อมอนุโมทนาการทำหน้าที่และยกนิ้วโป้งชมเชยนายกรัฐมนตรีว่าสุดยอดด้วยค่ะ นายกรัฐมนตรียังกล่าวอวยพรรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการให้ทุกคนมีความสุขมีกำลังกายกำลังใจทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและให้เป็นปีที่ดีของทุกคนก่อนจะเปิดให้รดน้ำดำหัวและมอบของที่ระลึกเหรียญหลวงพ่อพัดวัดทานทหารรุ่นราชาพยัคฆ์พระผงหลวงปู่ทวดและผ้ายันเจ้าพระคุณธงชัยนะคะทั้งนี้ก็เป็นที่สังเกตค่ะว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยที่เข้าร่วมนะคะมีเพียงนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจากพรรครวมไทยสร้างชาติที่มาร่วมงานท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งนายพีรพันธ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์สยบข่าวเรื่องเตรียมตัวเป็นนายกสำรองค่ะยืนยันว่าเป็นการพูดกันไปเองไม่มีดิวเป็นอะไรเป็นพิเศษนะคะส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีนายพีรพันธ์บอกว่าก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้ยุ่งในเรื่องของการเมืองขณะเดียวกันค่ะพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีดังนั้นอะไรที่ยังไม่พูดกันอย่างเป็นทางการก็ถือว่าไม่มีค่ะเช่นเดียวกับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีปฏิเสธไม่ทราบเรื่องปรับครม.นะคะแต่ก็ขอให้จับตาเพราะเห็นว่ากระแสข่าวแรงแต่ถือเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่จะปรับพร้อมเทียบเคียงหากเป็นรัฐบาลสมัยพรรคไทยรักไทยจะมีการปรับครม.บ่อยเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนายสมศักดิ์ยังเชื่อค่ะว่าความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ได้สร้างความแตกแยกแต่การกลับมานั้นจะทำให้เกิดความสมานฉันท์ด้วยค่ะ หลังเสร็จสิ้นภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าค่ะนายกรัฐมนตรีได้ออกไปที่กรมทางหลวงนะคะเพื่อตรวจดูเรื่องสภาพการจราจรที่จะรองรับประชาชนเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะคุณพรวดีคุณพึ่งนภาคะ
ขอบคุณค่ะ